ครับ วันนี้อาจารย์ก็จะเบิกเครื่องวางเท้า Terahertz ไปส่งให้ลูกค้า ใครเจอเครื่อง Terahertz ต้องสุขภาพดี วันนี้อาจารย์ก็นำส่งอีกหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้เราจะเปิดเพื่อทดสอบนะครับ เพื่อการแนะนำอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ เวลาเราแกะกล่องนะครับ ให้เรา วางเครื่องอย่างนี้ครับทุกคนครับเพื่อความปลอดภัยหลาย ๆ คนยกออกมาแล้วมันหลุดนะครับ ให้เราดึงออกมาอย่างนี้ครับ อาจารย์ครับนี่ดึงออกมาอย่างนี้ครับ ปั๊บ อ่ามันจะปลอดภัยกว่า แล้วเอามือรองตรงนี้นะครับ เราก็จะจับตรงนี้
อ่าแล้ว
อ่าอย่างนี้นะครับ เครื่องจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ในกล่องจะมีคู่มือให้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ แล้วก็มีตัว test
อืม
ระบบให้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ได้ลองเลย
ตัวเทสวัดขึ้น
ถูกต้องครับว่าเครื่องเรามีคลื่นนะครับ แล้วก็มีรีโมท นะครับ เครื่องก็จะเข้าสู่โหมดการทำงานนะครับ นี้นะครับ เครื่องจะ standby อยู่ที่หน้าจอตัว E เสมอครับอาจารย์ครับ หลังจากนั้นให้อาจารย์กด นะครับ อาจารย์ทดสอบได้เลยครับ อันนี้อาจารย์กดเป็นอยู่แล้วนะครับ
โอเค
นะครับอาอาจารย์ลองอธิบายทุกคนครับว่าก่อน เครื่องนี้ อาจารย์ใช้ต่อเนื่องสุขภาพอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เครื่อง Terahertz เราเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ใช้คลื่นความถี่นะครับในการที่จะเข้าไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายของเรานะครับวิธีการก็คือเราก็ต้องเปิดสตาร์ทก่อนนะครับ รอจนกว่าตัวสัญญาณคลื่นเนี่ยนะครับทำงาน นะฮะ เราก็กด ลำดับนะฮะเราจะตั้งไว้ในระบบตั้งไว้เรียบร้อยแล้วก็คือครึ่งชั่วโมง นะครับ นะฮะเราเราก็สามารถที่จะปรับ นะครับความแรง ของคลื่นได้ นะฮะ อ่า แล้วตัวนี้นะครับคลื่นอีกตัวนึงที่เรามีก็คือคลื่น ไฟอินฟราเรดนะจะเป็นแสงสีแดง เพราะฉะนั้นแสงสีแดงนี้ก็จะเป็นตัวที่จะฆ่าเชื้อ นะครับแล้วก็เพิ่มความร้อน มากขึ้น นะครับวิธีการง่ายๆเท่านั้นเองนะครับนั่ง ครึ่งชั่วโมงเท่ากับเราออกกำลังกายถึงสองชั่วโมง นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ มีอายุมากแล้วก็เป็นสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับพอได้เข้าไป โดยใช้คลื่นเข้าไปกระตุ้นเซลล์ต่างๆเนี่ยก็จะกลับมามี มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับระบบเลือดระบบ การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันจะสมบูรณ์แบบขึ้น ใช้ทุกวันครับวันหนึ่งสักสองรอบนะครับ เช้าเย็น ก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคก็ฝากไว้ให้ทุกท่านนะครับได้มีสุขภาพดีกันผ่าน เครื่อง Elite Terahertz นะครับ ขอบคุณครับ